เอาพูดดิ
เฮ้ยว่าไง สวัสดี
<laughs>
ทุกคนอาจจะสงสัยที่ผมได้ถือมีดเล่มคมอันใหญ่ มันเป็นมีดที่ใช้สำหรับหั่นหมู ซึ่งเราไปขโมยมา จากแม่ค้าในตลาด มันเป็นมีดที่คม หั่นขี้ก็ไม่เข้าเลย คมมากเลย มันจะหั่นมือผมขาดไหมนี่
เยี่ยมมาก
เราไม่มีเขียง มันทำให้มีอุปสรรคเล็กน้อยในการที่เราจะประกอบอาหารในครั้งนี้ มีอะไรก็ใส่มันลงไปเลย ตั้งไฟที่100 องศาเซลเซียส หั่นเข้าไปสิ เฮีย ซึ่งถ้าใช้อารมณ์มากไป มันก็ไม่เป็นผลดีกับทุกคน ใครอะ
อะไร
ใครอะ
โย
ไอ้เหี้ย
เอาละครับ ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ
ใช่